สวัสดีครับ อยู่กับ Business Plus กันอีกแล้วนะครับ วันนี้ครับ Business Plus เรามีเครื่องมือดีๆนะครับ ที่จะเข้ามาช่วยกิจการที่ต้องมีการตรวจนับสินค้าหรือมีการรับสินค้า แล้วมักจะพบปัญหาครับ ไม่ว่าจะเป็นการคีย์ผิด การตรวจนับผิด หรือการรับสินค้าที่ผิดพลาดนะครับ ส่วนเครื่องมือตัวนั้นคืออะไร เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ เครื่องมือที่เราว่านั้นก็คือ Mobile Computer Newland MT90 เครื่องนี้นั่นเอง เครื่อง Newland MT90 และ Bplus Collector ตัวนี้นะครับ มันก็เหมือนกับสมาร์ทโฟนที่เราใช้ในปัจจุบัน เพียงแต่ว่าด้านหัวของมันจะมีสแกนเนอร์ที่เอาไว้ใช้สแกนบาร์โค้ดสินค้า ให้เราสแกนได้อย่างรวดเร็วนั่นเองสำหรับการใช้งานนะครับ เครื่อง Newland MT90 และ Bplus Collector ใช้งานได้ง่ายมากๆเลย กิจการก็จะหมดปัญหาในเรื่องของการคีย์ผิดคีย์ถูก ใส่จำนวนผิดจำนวนถูก และก็ทำให้ลดเวลาในการทำงานที่จะต้องมานั่งจดลงได้อีกด้วยครับ
Business Plus Collector โปรแกรมที่ช่วยให้งานการบันทึกเอกสารเกี่ยวกับสินค้าผ่านสมาร์ทโฟน เช่น การซื้อ การขาย การโอนย้ายสินค้า และการตรวจนับสินค้า ทำให้ได้ข้อมูลที่อัปเดตและลดข้อผิดพลาดจากการใช้วิธีเดิมๆ Business Plus Collector เป็นเครื่องมือช่วยในการรับสินค้า ในขณะการส่งของตรวจรับได้ทันที ลดข้อผิดพลาด ลดค่าใช้จ่ายการติดตามรายการสินค้าที่ผิดพลาด เพราะจะทราบทันทีว่าสินค้าจริงกับเอกสารไม่ตรงกัน ระบบพร้อมนำเข้าโปรแกรมบัญชีบริหารสำเร็จรูป Business Plus ERP อย่างง่ายดาย สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Line @salebplus